ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีกรกฎคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุล คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 11 เดือน 5 พฤษภาคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน อันนี้เนี่ยสมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาเมริเดียนสุรสีกับดาวทิพย์วคนุษเท่ากับจุดเจ้าตาเมษ ความหมายจะแปลว่า มีอิทธิพลต่อบุคคลทั้งหลาย มีบุคคลอยู่ในอำนาจเป็นจำนวนมาก อำนาจของเจ้าชะตา หรือความรู้สึกสำนึก ในอำนาจของเจ้าชะตา อันนี้อ่านจากตำราเยอรมันนะครับ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องโอกาสดีๆนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศา ที่ 13 องศานะครับ ราศีกรกฎนะครับ 5 ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ 100% แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70 ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีคือดาว2ตัวรวมกันนี่คือจุดเจ้าตาเมริเดียนกับดาวทิพย์วคนุษ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกจุด midpoint นะครับ คราวนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลของดาวพุธในราศีกันย์ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า เรียกว่า สามารถทำบางอย่างได้รวดเร็ว เพราะอิทธิพลของจุดเจ้าตาจันทร์ จันทร์เนี่ยใน ดาวประจำราศีของราศีกรกฎก็คือ แปลว่า ของที่เราทำแล้วอะได้ของถูกใจ แล้วก็ หรือแปลว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องมีเรื่องของ มวลชนคนหมู่มาก คล้ายๆกับผลงานที่เราทำไปแล้วเนี่ย คำว่ามวลชนอาจจะแบบมากกว่า2คนเช่น คนที่บ้านเราก็ได้ครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะหรือแบบคนในองค์กรคนในกลุ่มงานของเราอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะแบบเป็น ลูกค้าที่ให้ผลประโยชน์ดีๆกับเราแล้วเราทำแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า ทำออกมาแล้วแบบถูกใจเขาด้วยแล้วก็เราก็ได้ผลประโยชน์ซึ่งตรงนี้ก็จะแปลความหมายในลักษณะแบบนี้ได้ อันนี้เนี่ย มาโยงจุดเมษ ซึ่งจุดเมษเนี่ยดาววงนอกที่โคจรจริงเนี่ยณวันนั้นก็จะมีดาวพฤหัสอยู่ ซึ่งอยู่ที่0องศาราศีเมษ5 ลิบดา ซึ่งพฤหัสก็คือ เรื่องของราศีธนูก็คืออาจจะมีเรื่องของการติดต่อชาวต่างชาติหรือการติดต่อกับคนที่อยู่ไกลๆหรืออาจจะแปลว่างานที่คุณทำเนี่ยมีความสำเร็จที่เติบโตมากขึ้น แล้วก็เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่ที่เรา อาจจะไม่ได้คาดคิดคาดฝันเพราะจุดเมษเนี่ยแปลว่าการเกิดความสำเร็จบางอย่าง ที่เราไม่ได้คาดคิดแน่เพราะว่า ดาวพฤหัสกับจุดเมษเนี่ยอยู่ในเรือนชะตาที่12ก็คือดาวเนปจูน ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ สิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด และ ถ้าลงรายละเอียดที่ลึก อันนี้ก็ จะได้รับอิทธิพลของ ตัวนี้ ดาวศุกร์กับดาวอังคาร ดาวศุกร์อังคารที่ โยงกับจุดเมษ ซึ่งตรงนี้มันก็จะ สามารถตีความหมายว่า ดาวศุกร์ก็คือเรื่องเงินใช่ไหมอังคารก็คือกิจกรรมที่เราทำแล้วได้เงินได้ผลประโยชน์ แล้วก็ประสบความสำเร็จคือดาวพฤหัส แล้วก็จุดเมษคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่ที่เราพึงพอใจ อย่างที่ผมยกตัวอย่าง คุณอาจจะได้งานใหม่หรือคุณอาจจะได้ผลประโยชน์ก้อนใหม่ หรืออาจจะมีเรื่องของการติดต่อบางอย่างใหม่ กับ ชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ไกลๆอย่างนี้ก็ได้ นะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ทิศทางที่บวกอะ แบบที่บวกที่ดี 70% เรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของความรักที่ดี 70% สำหรับคนที่ไม่ต้องการความรักต้องการงานเงินอย่างเดียว เวลาพูดเรื่องความรักคุณก็เปลี่ยนคำว่าความรักเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงิน ในทางกลับกันเวลาผมพูดเรื่องงานเรื่องเงิน คนอาจจะมีเงินเยอะแล้วงานโอเคอยู่ชอบคืออยากจะได้เรื่องความรักมากขึ้น คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม 180 องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันนี้ก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ คุณก็เปลี่ยนคำว่างานคำว่าเงินเป็นเรื่องของความรัก คุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้น คราวนี้เนี่ยจะเป็นด้านบวกที่ดี 70% เรื่องของความรักความสัมพันธ์ โคโนสนี่ก็คือคุณอาจจะแบบ เจอกับคนที่ดูดี คนที่สูงส่งหรือคนที่ช่วยเหลือคุณ หรืออาจจะเป็น คนที่เรามีความรู้สึกว่า เขาให้ความช่วยเหลือเราแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกว่าทำให้เรา ไปในจุดที่เรามีความรู้สึกว่าพึงพอใจว่าอิทธิพลของ จุดเจ้าตาโมริเดียน ซึ่ง โมริเดียนเนี่ยเขาก็ได้รับอิทธิพลของ ราศีตุลพอเขาอยู่ที่ 16 องศาราศีมิถุน 48 ลิบดา อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า คุณ มีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดี ในลักษณะของการติดต่อ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถต้านทานได้ว่าดาวทิพย์วาคนุษคล้ายๆแบบเช่น อาจจะมีคนแบบกดไลค์คุณ คุณโพสต์ไปเขาอาจจะอ่านหรือเมื่อก่อนไม่เคยอ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอาจจะแบบ มาดูแต่คุณรู้ว่าเขาดูหรือเขาส่องคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับ คนที่เรามีความรู้สึกว่า พึงพอใจ คืออาจจะมีคนมาคุยกับคุณแบบเนี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า พึงพอใจนะ แล้วก็เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นหมายว่าจุดเมษคือการเกิดใช่ปะ แล้วก็ ก็จะเป็น ตัวบอก ในเรื่องของ ความสำเร็จที่ มันอาจจะมีเรื่องของการติดต่อชาวต่างชาติก็ได้ หรือเป็นลักษณะของความรักอิทธิพลของ ดาวศุกร์กับ ดาวอังคารคือความรักที่มีความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของการพัฒนาการที่ดี นะเพราะว่าคุณได้อิทธิพลของดาวทิพย์โคโนสเนี่ยอันนี้ถือว่า คือดีอ่ะใช้ได้เลย อันนี้คือด้านบวกที่ดี 70% ในเรื่องของงานเรื่องของ ความรัก ซึ่ง คือความรักคุณเนี่ยมันอาจจะแบบทำให้คุณมีความรู้สึกว่า มัน โดดเด่นมากขึ้นกว่าเก่าก็ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยโคโนสคือสูงส่งหรือบางคนอาจจะแบบ เป็นเรื่องของการพบปะกับ คนที่ดูดีอ่ะ คนที่เรามีความรู้สึกว่า ทำให้เราอบอุ่นก็ได้นะ อาจจะไม่เป็นคนรวย อาจจะไม่เป็นคนแก่ก็ได้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า เขาทำให้คุณ มีสีสันในชีวิตมากขึ้นอย่างเงี้ยก็สามารถตีความหมายในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น 70% ด้านดีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทีนี้เนี่ยคนจะให้ผมอธิบายด้านลบมันจะมีด้านลบด้วย แต่ยังไงมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณแน่นะครับเราไปพิสูจน์กันนะครับแต่ละคนอาจจะแบบเกิดด้านดีเรื่องเงินเรื่องงานบางคนอาจจะเกิดด้านดีเรื่องความรักบางคนอาจจะเกิดด้านแย่ๆเรื่องของงานเรื่องของความรัก มันก็อยู่ที่จุดเจ้าตาและดาวกำเนิดของคุณ เพราะว่ามันจะเป็นแบบ เป็นของคุณจริงๆในชาตินี้แล้วก็ตลอดชาติเลยอ่ะเพราะมันเป็นวันเดือนปีเกิดของคุณครับ คราวนี้เนี่ยจะเป็นด้านลบ 30% ของงานที่แย่ก็จะแปลว่าช่วงนั้นคุณอาจจะได้งานที่มันเกินกว่าเงินเดือนคุณเกินกว่าค่าตอบแทนอย่างนี้ได้ว่าโคโนก็คือสูงส่งเช่นแบบ เคยทำงานยกตัวอย่างนะสมมุติว่าคุณเคยทำงาน10ชิ้น10,000ช่วงนั้นคุณอาจจะได้10,000แต่คุณอาจจะแบบโห เพิ่มมาอีกเท่าตัวอย่างนี้ก็ได้นะเป็น20ชิ้นหรืองานที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้น เหนื่อยมากขึ้นกว่าเก่า คือมันรู้สึกว่าปัญหาเยอะอย่างนี้ก็ได้ เจอลูกค้าจุกจิก ทั้งๆที่อาจจะไม่เคยจุกจิกกับเรา แต่ถึงช่วงนั้นเนี่ยก็อาจจะมาเยอะกับเราแบบแก้นู่นแก้นี่หรือว่า องค์กรหรือว่าหน่วยงานของคุณทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณเนี่ย อาจจะแบบมีเรื่องบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่า เราต้องทำงาน ทำกิจกรรมที่เขาบอกมาให้เยอะ เหมือนแบบ เช่นคนที่บ้านสั่งซื้อของนู่นนี่อย่างเงี้ยทำให้งานเราแบบ ต้องมาแบ่งเวลาแบบจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย คือเขาสามารถตีความหมายในลักษณะแบบนี้ได้ คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10ปี20ปี30ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์20-30ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10วันเนี่ย ข้อมูลที่ผมสมมติ ผมเรียนรู้มา10ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10วันเนี่ย10ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึก ก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องจะไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาชุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30 วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่า คุณต้อง เนี่ย ระวังในเรื่องของอะไร เรื่องของเงิน เรื่องของเพราะว่าอะไรเมอเรียนเนี่ย ก็อยู่ข้างสางราศี ตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ก็คือเรื่องเงิน แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณต้านทานไม่ได้อิทธิพลดาวทิพย์วาคนุชใช่ป่ะ คล้ายๆแบบ แบบเหมือนเราเชื่อลงปากคนแล้วอาจจะทำให้คุณขาดทุน ลงทุนไปแล้วเช่น10 ชิ้น 10,000 คุณ10 ชิ้น 10,000 อย่างเงี้ยแต่คุณซื้อของมา10 ชิ้นใช่ป่ะ วันรุ่งขึ้นเขาบอกพี่เอา5 ชิ้นอย่างเงี้ย 5,000 คุณก็ขาดทุนแล้วอะเพราะว่าเงินมันจมไง หรือแบบบางทีแบบ คุณแบบได้งานใหม่อย่างเงี้ย คุณยังไปไม่ได้คุณต้องเคลียร์งานเก่าอยู่อีก5 วัน 10 วันอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องเอางาน ใหม่เนี่ยมาทำ หรือแบบ แบ่งเวลาไปให้เขาเพื่อให้เขาเห็นว่าคุณกระตือรือร้นแล้วคุณก็อาจจะแบบ ไปวางหมากไว้ให้ใครแบบเฮ้ยมาทำแทนเราอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นคุณจะเจอปัญหา ที่แบบว่าปัญหาที่เยอะมากอ่ะเพราะว่าโคโนสก็คือแบบ มันเหมือนแบบสูงส่งแล้วก็แปลว่าผู้ใหญ่หรือว่า แปลได้อย่างหนึ่งก็คือ คนที่มีวุฒิภาวะ สำหรับคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนก็ได้ หรือแบบคุณจะต้องเหนื่อยเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยเช่นคุณอาจจะถูกใบ้วาน อาจจะแบบ ให้ช่วยทำนู่นทำนี่หรือแบบ แถมให้หน่อยอะไรประมาณนี้หรือแบบ อะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เยอะนะ เยอะกว่าสิ่งที่เรา ควรจะได้แค่นี้แต่โหแถมมันเยอะหรือแบบ งานก็หนักค่าตอบแทนน้อยไม่มีคำชมหรือแบบผลงานของคุณออกไปแล้วแบบว่า คนก็ไม่ได้มองว่าเป็นผลงานคุณไงมองเป็นผลงานหัวหน้า มองเป็นผลงานคนอื่นคุณก็เหมือนคนปิดทองหลังพระก็คือแบบความดีไม่ได้บันทึกมาที่ตัวคุณอย่างเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่าง ก็คือเป็น ด้านลบ 30% เรื่องของงานที่แย่ๆ โดยเฉพาะเรื่องของการค้ำประกัน เหมือนแบบ คนอาจจะเยินยอทำให้คุณรู้สึก แบบโอ้โห แบบ โดนยอ ตัวเรารู้สึกว่าโอ้โหเราตัวโตแบบ อยากจะแบบ หน้าใหญ่อะไปโอบอุ้มเขาอย่างจริงแบบไอ้สิ่งที่คุณโอบอุ้มเขามันอาจจะทำให้คุณเนี่ย ต้องประสบกับปัญหาที่ตามมาก็คือความรับผิดชอบที่เราแบบ ไปเช่นไปจ่ายตังค์แทนเขาอย่างเงี้ย แบบนี่ควรจะเป็นของเขาแต่คุณไปค้ำประกันนี่อาจจะเป็นของคุณอะไรอย่างเงี้ยนี่คือยกตัวอย่าง นะ แล้วก็ระวังเรื่องของงานนะ ก็คือเรื่องอะไรที่มันเกินตัวคุณเนี่ยคุณก็ต้องเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ที่บอกเป็นลายลักษณ์อักษรเวลาว่าอิทธิพลดาวพุธตรงนี้ราศีกันย์ก็คือ ดาวพุธมันก็คือเอกสารสัญญาการเจรจา คุณก็ต้องระวังให้ดี ไม่งั้นคุณอาจจะแบบเสียผลประโยชน์ได้เลย ซึ่งตรงนี้มันก็แบบจะเป็นแบบทิศทางด้านลบ 30% ของ งานเงินโอกาสที่แบบแย่ๆสุดๆคราวนี้เนี่ยจะเป็น 30% เรื่องความรักที่แย่ๆก็จะแปลว่า คนที่คุณรู้สึกดีอ่ะคุณอาจจะโดนหลอก เพราะว่าคนโน้นแบบเราแบบเฮ้ยเขาดีนู่นดีนี้มันทำให้คุณแบบ ตามหน้ามืดตามัวแบบมองไม่เห็นความไม่ดีของเขาอ่ะ คือแบบ ใครมาพูดเนี่ยเฮ้ย คุณก็ไม่เชื่ออย่างเงี้ย ก็คือคุณอาจจะโดนหลอกได้ คือที่ผมบอกว่าโดนหลอกเพราะอะไรปะ เพราะว่า จุดเมฆนี่คือการเกิดพฤหัสนี่คือสิ่งที่มันมากไง เหมือนเราทุ่มเทไปบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะโดนหลอกอิทธิพลดาวอังคารกิจกรรมที่ โดนหลอก แล้วคืออังคารอยู่ในราศี ราศีมีนใช่ไหมราศีมีนคือดาวเนปจูนใช่ไหมแล้วก็ดาวศุกร์โดนหลอกเรื่องของความรักทำความรักทำให้คุณเสียตังค์อย่างเงี้ยหรือแบบ เขาอาจจะมาไม่ได้ตามที่เขาคุยไว้นัดแล้วไม่มา พอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะแบบโมโหโกรธ พิมพ์ไปบอกเลิกคุณไม่ต้องไปบอกเลิกเดี๋ยวเขาเลิกคุณจริงๆแล้วเราแบบโห รู้งี้ฉันไม่พิมพ์ไปดีกว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยรู้ไงไม่เท่ารู้งี้ใช่ป่ะ คืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจมากมันจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคิด มันจะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่จุดเมษเนี่ยคือการเกิด พฤหัสก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่และมาก ในลักษณะของ อารมณ์ที่บั่นทอนเพราะว่าอังคารอยู่ราศีมีนราศีมีนก็คือเนปจูนไง เนปจูนก็คือหลอกลวงด้านลบ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อกับ คนที่อยู่ต่างประเทศคนที่อยู่ไกลๆอย่างนี้ก็ได้ คนที่อยู่ไกลๆก็มาจากดาวพฤหัส ชาวต่างชาติก็ได้พฤหัส ราศีธนูก็คือชาวต่างชาติก็สามารถแปลความหมายในลักษณะแบบนี้ได้ ซึ่งอันนี้ คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันแย่ๆคุณมากเนี่ยนะ แบบไม่เคยเกิดมาก่อนเนี่ย คุณก็เฉยๆ เดี๋ยว3 วัน 5 วันไอ้จุดที่มันร้ายๆมันก็ผ่านไป แต่มันก็มีองค์โคจรดีๆเข้ามาเขากลับมาคุยกับคุณเองหรืออะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นเนี่ยมันก็โอเคไง แต่ถ้าคุณไปโวยวายลงเลงแบบเอ้ยเลิกเลิกกันเธอจับผิด หรือคุณแบบเป็นนักสืบอะสืบข้อมูลบางอย่างได้เงี้ย เฮ้ยไม่ซื่อสัตย์กับเราหรือแบบทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจแย่เงี้ย คุณก็แบบระเบิด แบบอารมณ์ไปอย่างเงี้ย คือถ้าคุณยังรู้สึกกับเขาดีอยู่ คุณก็ไม่ต้องระเบิดอารมณ์ไปอะไรคุณเฉยๆ นิ่งๆทำเป็นแบบไม่รู้เรื่องโง่ๆหน่อย ให้เขามองคุณว่าเหมือนแบบ คุณ คือคุณไม่ทันเขาอะแบบนี้ ผมว่าคอโนต มันสูงส่งเยอะไงขนาดใหญ่ แล้วจุดเมษเนี่ยคือการเกิด พฤหัสการเกิดบางสิ่งบางอย่างที่มีเรื่องของความรักที่คุณไม่เคยเจอ อันนี้คือด้านลบ นะ ด้านลบ 30% เรื่องของความรัก คราวนี้เนี่ย คุณอยากให้ผมสรุปคลิปนี้ คราวนี้เรามาดูนะครับ เริ่มต้นจากเมริเดียนก่อน เมริเดียนเนี่ยทำมุม 90 องศาจุดเจ้าตาย Ascendant